เนี่ยเวลาผมปล่อยนะครับ ไม่ค่อยไปไหนต้องจับเหวี่ยงไปนะครับเหวี่ยงเข้าป่า นี่ก็ตัว แต่ตัวเมียเวลาหล่นลงมาแล้วโอ้โหมุดเก่งนะครับ มุดไปหมดแล้ว มุดหมด ส่วนไอ้ตัวผู้ไม่ค่อยมุดนะครับ สู้ตัวเมียไม่ได้ ตัวเมียนี่มุดหนีหมดเลย เลยจับเหวี่ยงไปนะครับมีเมื่อกี้มีคนขี่มานะครับมีมีมีถังไว้เนี่ยผมกลัวเขาจะจับนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็จอด ต้นตรงนั้นผมไม่ได้จับ ตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้ก็จอดจับอยู่เกาะอยู่สามสี่คู่นะครับผม ก็กลัวจะกองไว้ตรงนี้แล้วพวก จะมาเจอมันร้องนะครับ ผมก็จับเหวี่ยง <laughs> เหวี่ยงเอาหมดนะครับผมเพราะว่าเดินมาเนี่ยมันร้องมากเลยส่วนตัวเมียมุดไปหมดแล้วไอ้ตัวผู้ไม่ค่อยนะครับผมก็เลยจับเหวี่ยงไปฝั่งนู้นมั่งนี่มั่งไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ จับให้ชมนะครับผมว่าแมงกว่างบ้านผมมาเยอะจริงๆนะครับเนี่ยดูดิ ไม่ยอมไปไหนนะเวลาผมปล่อยเนี่ย นกกระตัวนึง ไปครับผม